ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ ครอบครัวหนึ่ง อยู่กับคุณอะไรครับลุงชื่ออะไรครับ
สวนตะเป้า
ตาเป้าชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อธีรพงษ์จงลำกลางครับ
ธีรพงษ์จงรวมกลางนี่ลูกสาวเนาะ
ค่ะ
จ้า
ชื่ออะไรลูก
ชื่อธิดารัตน์ค่ะ
ธิดารัตน์คุณอะไรลูก จงรวมกลางนี่คุณแม่ชื่ออะไรครับ
จงรวมกลางค่ะ
ละมุนจงรวมกลางค่ะ
ชื่อเล่นชื่อมุนเนาะจงรวมกลางแล้วอยู่ก็ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของโนนสูงครับของอำเภอโนนสูงโคราชอยู่ตรงไหน
จ้า
อยู่ตำบลลำโกหงครับ
ลำก็หงจ้ะ
ตำบลลังโกหงเนาะ
จ้ะ
ครับ
อยู่ในตรงไหนเนาะ <laughs> เข้ามาตรงไหนต้องเล่าให้ฟังนะแล้วเข้ามาตรงไหนกัน
เข้ามาตรงบ้านน้ำพรมจ้ะ
เข้าบางบ้านนนพรม
จ้ะ
ตรงบ้านนิคม
เลยเขาหงมาสักโลนึงไหม
จ้ะ
ประมาณ5 โลครับ
มาถึงเนี่ย
ไม่จากนู่นน่ะ
จากคอหงครับ
จากโกหงมานนพรมสักโลนึงเราก็เลี้ยวซ้ายเนาะ
จ้ะ
ครับ
เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็เลี้ยวมาเข้ามา
จ้ะประมาณ
5 โลเนาะ
ก็ประมาณ
มาเนี่ยพูดตรงๆนะทางยากมากแต่ผ่านมาเนี่ยพูดตรงๆรู้สึก
จ้ะ
เป็นปลื้มสำหรับโนนสูงมีแต่สวนมะขามเทศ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 เราลองวนนิดนึงเดี๋ยวลองดูกล้องนี่ครับอย่างน้อยๆเนี่ยมะขามเทศนะครับผมผ่านมาทางแบบ
จ้ะ จ้ะ
ทางที่เขา เรียบก็ทางอะไรทางเหมืองอะแต่ทางเมืองใหญ่ครับเนี่ยนะครับดูผ่านมามากมายเลยครับนี่เป็นที่เก็บของนะครับและนี่วันนี้ก็มายินดีมารู้จักกับครอบครัวจงรวมกลาง
จ้ะ
ครับ
ชาวโกหงนะครับแล้วมีพี่ชายคนหนึ่งอยู่ข้างในชื่ออะไรเนาะ
เกียรติศักดิ์ครับ
เกียรติศักดิ์จ้ะ
เกียรติศักดิ์จงรวมกลางนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ลูกศิษย์เก่าศิษย์ท่านีครับก็ กำลังไปเก็บ มะขามเทศครับ ทีนี้ถามนิดนึงเรามาสืบอันนี้สวนเองเนาะ
ครับ
จ้ะสวนเจ้าของ
สวนเจ้าของมีที่จักไร่ครับตรงนี้
หมดกัน24 ไร่2 งานจ้ะ
24 ไร่2 งาน
จ้ะ
ไอ้มีที่อะไรดึงที่นา
ทำ ที่นานั่นเหลือ14 ไร่ทำ
ในที่นาตรงนี้เนี่ย
จ้ะแต่ยาวขึ้นไปนู่น
ที่นาเนี่ย14 ไร่
จ้ะ
ปีนี้ได้เขาดีไหมวันนี้เรามาวันที่
แต่เขาสามอุ้ม
7 กุมภาพันธ์ 64ช่วงที่ผ่านมาสิงหาตุลาเนี่ยน้ำอย่างหลาย
จ้ะ จ้ะ จ้ะน้ำมาก
ก็ น้ำหลาย
แล้วมันถั่วมันได้ผลดีไหม
มันก็ได้ผลดี
มันก็พอได้จ้ะ
ได้ผลดีเนาะเดี๋ยวปีที่แล้วได้ข่าวว่าไม่มีน้ำเลย
ตัดแต่ว่า
ไม่ได้ปีที่แล้วไม่ได้
ปีนี้ได้ดีเนาะสามอุ้มนี่ก็
ตามอุ้ม
หมดไป ทั้งเขาข้างน้ำได้กำไรจักหมื่นจักแสนจักล้าน
กำไรน่ะไม่ค่อยได้แต่เขาถูกไปขายข้าวโล8 บาท
ทีนี้เราจะมาดูสวนมะขามเทศสวนเองตรงนี้มีจักไร่ครับเนี่ยตรงนี้
จ้ะ ยาวไปนี่มัน
ประมาณ10 ไร่ครับ
ประมาณ10 ไร่
8 ไร่8 ไร่ทั้งคุณ2 ไร่
8 ไร่ 2 ไร่ตรงนี้ไม่ได้ปลูกเนาะตรงก็ปลูก
จับ อันนั้นก็แม่นจ้ะทั้งไต
อ๋อตรงนี้จะมะพร้าวดาตอนนี้นี่
จ้ะบ่อป่า
8 ไร่
ครับ
มีบ่อน้ำดาสาระก็มะขามเทศใช่ไหม
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
เรามาสั่งนานยังครับ
ประมาณ5 ปีแล้วครับ
5 ปี
5 ปี 6
มะขาม
อันต้นไม้นี่ก็5
ปีแล้วจ้ะ
ปีแล้ว
จ้ะ 5 ปี
ครับประมาณ 5 ปี
โอ้ ลงทุนแรกกับปลูก ขุดมาบ่อนะ
จ้ะ
ก็เริ่มเป็นที่นาใช่ไหม
จ้ะตอนแรกเป็นที่นาของเจ้าของน่ะแม่แบ่งให้14
ครับเป็นที่นา
ไร่2 งานจ้ะที่นี่พี่สาวมาขายให้10 ไร่
คิดยังไง จะปรับผืนนาเป็นสวนมะขามเทศ
ก็ตอนแรกลุงช่วยก็ทำก่อนเห็นเขาได้
เห็นเขาได้
จ้ะ
เห็นเขาได้ผลผลิต
จ้ะก็เลยทำตามเขา
ตอนนี้ก็บ้านเองได้ทำตามกันมากมายไก่กองที่ผมทำยังมากเนาะ
ได้ยังมากเลยที่นี่ จ้ะ
ที่ผมไปดูเขาบอกว่าประมาณ60เจ้าโอ้ทั่วอำเภอโนนสูงเอง
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ก็ถือว่าหลายแต่ที่จะผ่านมาก็ได้คนหลายๆแสนแต่นี่ของ
ครับ
จ้ะ
เองปีที่แล้วได้จักแสน
ปีที่แล้วได้200,000กว่า
200,000
จ้ะ
มา
แต่ปีนี้คือจะไม่ได้เพราะมันหนาวคำเทศมันไม่ดกอาจารย์ดูเถอะนะ
มะขามเทศ มะขามเทศจะไม่รู้แต่ว่าหลังจากนี้พอเริ่มร้อนมันจะดก
จ้ะแต่ว่าราคามันถูกอีกแกที่นี่
พอดกก็ยังดังมากเลย ถูกแล้วเนี่ยเพราะมันออกพร้อมกันหลาย
จ้ะ จ้ะมันออกมาก
ครับ มันส่งออกไม่ได้ครับ
เออสมองไม่ได้หมายความว่าไงครับ
เขมรไปเขมรไม่ได้ครับปิด
ทุกปีจะส่งเขมรครับเขาจะ
ทุกทีส่งเขมร
จ้ะเขาหลับไปเขมร
กลับ กลับไปเขมร
แต่นี่ก็ แล้วก็เหมือนกับตลาดตันว่างั้นเนาะ
จ้ะตลาด
ครับ
ส่งในประเทศไทยแต่ก่อนเขาส่งเขมรใช่ไหม
ตัน
ครับครับ
จ้ะ
ไปส่งลงเกลือเรื่องอะไร
ปกติแต่ละปีเราลงทุนหลายไปเลยจักแสนไหมอันนี้อะไรอันนี้
ไม่ ถึงครับไม่ถึง
สองอันนี้250,000อะไรไหมปีที่แล้ว
ปีที่แล้วได้จ้ะประมาณ 250,000ปีที่แล้ว
ได้ ลงทุนเราเองลงทุนหลายไหม
ก็
ลงทุนก็ประมาณ50,000
มิ
50,000
จ้ะ
ก็กำไรประมาณ200,000
จ้ะ
ประมาณนี้สิเนาะ
จ้ะประมาณ
ครับ
โอ้ก็ถือว่า
แต่ว่าจ้างเขาเก็บดาพี่กายเนี่ย
จ้างเก็บได้ก็ไม่นิดหน่อยค่ะเขาเก็บ
จ้ะ
มันก็ดีกว่าทำนาทำนามันต้องลงทุนทุกปีไถนาพวกไถพวกข้าวปลูก
ถ้าเกิดไม่ได้หน้าไม่ได้เขาก็จบเลย
จ้ะ
ครับ
ปีที่แล้วขาดทุนนาเป็นแสน
จริงๆอ่ะ
จ้ะพอทำของเขาดา ที่มันไม่ได้เขา
รับจ้างก็ รับจริงแต่ปีที่แล้วเด็กเขาว่ามันแรงหมด
จ้ะ จ้ะ
ปีนี้ก็น้ำมาได้อยู่
ที่นี่ก็เอาปีที่แล้วเงินคำเทศนี่ไปลงทุนเช่านาเขาเช่าสวน
นาคือว่าทำไม่ได้กำไรไม่ได้อะไรเลยมีแต่เอา
ไม่ได้ มีแต่เอาสวนคำเทศ
ป่าคำเทศนี่ไปลงทุนนา
ผมว่าต่อไปเนี่ยเขาจะพลิก ผืนนาเป็นมะขามเทศอ่ะอำเภอโนนสูงน่าจะเป็น
จ้ะ
อำเภอมะขามเทศ
จ้ะอันนี้คำเทศคือว่ากลุ่มคำเทศเพชรพรหมสอนจ้ะ
เพชรพรหมสอนนะอ๋อเพชรอ่ะอีนาง
จ้ะ คำเทศนมสดเพชรพรหมสอน
ช่วย ใช่ นมสดเพชรพรหมสอนอ๋อก็ตั้งชื่อแบบนี้นางช่วย
จ้ะ จ้ะ
แม่ทำอะไรดึงปกติทำมีอาชีพอะไรไม่รู้
มีค่ะทำงานประจำค่ะ
อยู่กับ
อยู่
นวนครโคราชบ้านเองนะครับตอนนี้ก็ไปกลับตอนนี้วันเสาร์อาทิตย์วันนี้
ค่ะในนวนครค่ะ
จ้ะเสาร์อาทิตย์
วันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 64นะครับ
จ้ะ
ตอนนี้ปกติเราหรือตอนเย็นกลับมาบ้านมาช่วยพ่อแม่ทำมาหรือว่ามันมืดไหมมาถึงบ้าน
มันกลับมาถึงบ้านค่ำแล้วค่ะ
เนาะ
ประมาณทุ่ม
ทุ่ม
หนึ่งค่ะ
ตอนนี้เราก็ปกติมาช่วยอะไรถึงทำตอนเย็นปกติเสาร์อาทิตย์
มาช่วยแต่งคำเทศค่ะมาตัดคำเทศขัดคำเทศฟักใหญ่ฟักน้อยค่ะ
ตัดคำเทศ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดู มะขามเทศแล้วก็เดี๋ยวพ่อไปเก็บก่อนเดี๋ยวผมจะตามไปดูนะเดี๋ยวได้สัมภาษณ์กับมะขามเทศก่อนครับเดี๋ยวพ่อไปเก็บก็ลูกชายใหญ่เดี๋ยวผมไปดูอ่ะมาดูมะขามเทศกันก่อนครับโอเคครับ
จ้ะ จ้ะ
แม่ตอนนี้ มะขามเทศนี่ วันนี้เก็บได้แค่นี้ใช่ไหม
จ้ะปลานุ่นได้แค่นี้จ้ะ
ยังยัง
ได้แค่นี้ตอนนี้
ยังไม่แล้วอยู่ตรงปลานี่
กำลังจะเก็บป่านี้อีก
จ้ะ
อันนู้นประมาณจักต้นเนาะป่านู่นที่
อันนู้นประมาณ60ต้นแต่มันเป็นพันธุ์ชมพูดาพันธุ์ชมพู 10 ต้น
60 ต้น พัน อ๋อพันธุ์ภูพันไอ้ไม่ใหญ่เนาะ
จ้ะไม่ใหญ่ดกแต่ไม่เก็บอันนั้นเขาไม่เอา
แต่ ไม่เก็บ ไม่เขาไม่เอามันไม่ค่อยอร่อยเหมือนพันธุ์นี้เนาะ
จ้ะ จ้ะฟักมันเล็ก
อันนี้เฉพาะป่านี่ของเองนี่จักต้น
140รวมอันนี้จ้ะอันนี้120อันนั้น20
อ๋อปลาลอย
เป็น 140
ก็คงจะได้วันนี้คงจะได้อีกเท่าตัวนี้หรือมากกว่านี้เนาะ
ได้มากกว่านี้พอมาว่านได้120มาว่าน
ได้มากกว่านี้ 120 กิโล
จ้ะ
อันนี้จักกิโลกัน
อันนี้ก็ประมาณจัก
ถ้ารูปดันเนี่ย
30หมอ40เลยจ้ะ
30 ลอง40ก็ได้มาอีกประมาณรวมร้อยเนาะ
จ้ะ
ทีนี้วันนี้ก็ไปส่งกันไหนยังไงหรือจะไปขายเอง
วันนี้เขามารับจ้ะ
มารับ
จ้ะ โล45
รับให้ขายก็45
จ้ะ
แล้วเขาจะไปขายต่อกันไหนพอรู้ไหมคนกันไหนมารับคนกันไหนมารับ
คนบ้าน
หันหน้ามานี่นะครับ
กฐิน บ้านกฐินหนองกระสุดจ้ะ
ปกติน้องก็ชุดเขามารับ
จ้ะ จ้ะ
ได้ถามไหมเขาไปส่งกันไหนยังไง
เขาส่งตลาดสุระ
อ๋อเราสุระเขาเอาไปกำไรส่วนหนึ่งตลาดสุระก็เอาไปต่ออีกทอดหนึ่งอาจจะเป็นร้อยกว่าเนาะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ใช่ไหมพอตลาดสุระปุ๊บคนเขาก็เอาไปส่งต่างจังหวัด
จ้ะ
แสดงว่าการเก็บเนี่ยเราก็ต้องเก็บแบบไม่สุกมาก
จ้ะ
ไม่ถ้าสุกมากเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นาน
จ้ะ
บายบายก็แห้งอะไรเนาะ
ค่ะมันก็จะแตกเหมือนอันนี้อะค่ะ
มันจะแตก
แต่อร่อยครับเก็บกินก็เนี่ยอร่อย
จ้ะ หวาน
หวาน
อาจารย์กินเลย
ครับแต่ถ้าเกิดคุณจะเก็บแบบนี้ใช่ไหมเพราะจะดูได้2-3
จ้ะ
วันถูกไหม
จ้ะจ้ะ
ต้องรีบไปรีบมา
จ้ะ
โอเคครับนั่นก็วิธีการเก็บ แล้วดูยังไงว่ามันจะเก็บได้หรือไม่ได้ครับ
มันดูที่มันหยาบจ้ะอาจารย์เห็นมัน
มัน
ข้างใน
หยาบแบบนี้ ข้างในมันหยาบ
วันนี้เสนอคำว่ายะ
จ้ะ
ยะแปลว่าอะไรครับลองเราฟังยะแปลว่าอะไร
หยาบ มันแบบ มันเห็นเม็ดเนี่ยนะจ้ะ
อ๋อมันยะคือมันเป่ง
เปลื
มันเป็น
อกมันแยกออกจากกันค่ะ
มันแยกออกมันเห็นเม็ด
อ๋อเรียกเลยเขาเรียกยะ วันนี้เสนอคำว่ายะ
เปลือกมันแยกออกจาก
ภาษาโคราชเลยครับยะคือมันเป่งบานแล้วมันแตก
จ้ะ จ้ะมันเป็น
ปริปริเนี่ยเขาเรียกว่ายะ
จ้ะ
แบบนี้คือเก็บได้แล้ว
แบบนี้เดี๋ยว
อันนี้มันแก่จัดแล้ว
อันนี้แก่จัดอันนี้
จ้ะ
ถ้าเราแยกขายคัด ได้โลเท่าไรแบบ
อันนี้ส่วนมากถ้าแตกเขาก็จะไม่ค่อยเอาถ้ามันยังไม่รุดออกจากกันได้อยู่จ้ะ
เนี่ย อันนี้ก็โอเค
จ้ะ
ผมขอคัดแบบนี้อยากไปจะหากเนี่ย
จ้ะจ้ะ
เอาสักโล2 โลก็ได้นะครับคัดแบบนี้ได้
จ้ะ นั่งขัดไปให้อาจารย์อย่าอย่า
แย่ๆสักโล2โลก็พอแย่
อย่าอย่า อย่าอย่า
เยอะแยะเยอะแยะ
แย่แย่แย่ โอเคครับเดี๋ยว อันนี้ก็มาส่งเราไม่ไปส่งเองใช่ไหม
จ้ะจ้ะไม่ตรงเอง
อันนี้ตลาดส่ง 45 บาท
จ้ะ จ้ะ
ถ้าได้ข่าวก็ได้ต้องเห็นคลิปนี้ก็มาเด้อส่ง45 บาท
จ้ะ
ถูกกว่าตลาดอื่นเอ้ย
45 บาท
เดี๋ยวบอกไป
<laughs> ก็
ครบ นะมีอะไรคุย
ถ้า ถ้ามาหลับกับสวนเนี่ยก็จะได้ถูกค่ะ แบบได้บรรยากาศดาบรรยากาศดีค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
โอ้ยกัดสดชื่นเนี่ย ฮะ
เบอร์โทรศัพท์
ในบ่อก็ปล่อยปลาด้วยอาจารย์ปลานิล
ขอเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
นางเอาเบอร์ให้อาจารย์
นี่
เบอร์
บอกเบอร์บอกสองคนเลยสามคนเลยเอา
ของฉันจำไม่ได้
หนู 0955433 โอ้ยหนูจำไม่ได้ค่ะ
<laughs> จะขายของให้จำเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้ <laughs>
ฉัน 0830284391ค่ะ
อีกทีหนึ่งครับ
0830284391ค่ะ
ติดต่อแม่
ละมุนจงรวมกลางค่ะ
แม่ละมุนจงรวมกลางนะครับ
มะขามเทศนมสดเพชรพรหมสอนค่ะ
ที่ตำบล
ลำคอหงค่ะ
คอหงอำเภอ
โนนสูง
บ้านเองนะครับ
จ้ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูการเก็บในคลิปที่สองครับไปเลยครับ
จ้า